สวัสดีครับผม Parkku Log ไปลุยกันต่อเลย ผมไปอัดแบบไหนมันดูเต็มๆอะ เป็นปัญหากับผมมากเลย อ่ะโอเค ตีเซฟอยู่นี่ โอ้ยกระจอกแม่งมาเนี่ยมันต้องใจรูนก็ยังได้ ตาย ตาย ถ้ามาสองตัวยังไหว มันต้องเจออย่างแรกก็ได้ อู้เลเวลขึ้น แบนชีแบนชี ตาย ตีขี้ง่ายแต่กับมอนกับตีแฮงได้ใจอะเกมเนี้ยทางเนี้ย ลงไปถึงใต้วัด ได้สี <laughs> ได้อย่างสักอย่างอะ โอ้โหลายเสียง ไม่น่าเล่นกันระบบ ไปลงหมีไปกลัวมัน อ๋อแต่ละตัวมาแทบไม่ได้ใช้เวทเลยค่ะ Windows Crystal มันไม่มีประโยชน์ยังไง บ่มีจุดโอ้ย ต้องอะ ที่เหลือไม่ต้องสู้ ไปเลยโยโกเลมได้กัน <laughs> โกเลมไอ้นี่กระจอก แค่นี้ เออมอนเยอะดีว่ะ โอ้ ตายแล้วเหรอ เกิดเนอร์ เฮดเกียร์ หลงละหลง โอ้โห มาเลย โอ้โห เล่นเฟียงเฟียง วับ เฮ้ยยังเท่ยังเท่ วาเลเรีย ไม่อะเอาไว้ฮิว ฉันมาเพื่อฮิว โอ้จะตายแล้วสตาร์เลียน ธนูมันก็แฮงเกินสตาร์เลียนอะ ต้อง300ขุนศึกพันโหดสถานโลก ดูทั้งนั้น บุกสอง มอนก็เยอะเนาะ ขอหนีกัน เดี๋ยวจะเกินเพลาของสไลเดอร์เดี๋ยว ฟรีวิวเลยง่ายกว่า ผมขี้เกียจกดไปได้มีอย่างหรอก ไปเลยไปเลยไปเลย มันต้องมีตังพิเศษพิเศษแน่นอน Escape Talisman นะ โอ้โหจะเจอบ่อยเกิน เริ่มแหงเริ่มแรง เรื่องเงินมาเจอปัญหา 5,000 ออฟเบียส จะเยอะไปไหน เดี๋ยวค่อยกลับมา ต้อง โอ้โห เยอะอะ มอนเยอะมาก สปีดรูน โอ้ดอกสปีดรูนด้วย ใจละใจละ ผมต้องหลงอันนี้สักพักแหละ ก่อนผมอยากจะไปหาตีตีหนึ่งเฉยๆมันเป็นตีมันบอกเป็นตีพิเศษ แล้วก็ยิงไปแล้วต้องมาเล่นเวลากระชั้นชิดอีกด้วยนะเกลียดเกลียดอะ โอ้ยมอนจะเยอะไปไหน ที่อยากเจอนะบ่เคยเจอ ที่อยากบ่เจอนี่แบบมา หนักเกิน โอ้โห เดี๋ยวผมต้องไปหา layout map ก่อนนะผมอาจจะวิ่งวนๆแป๊บนะ เหมือนผมหายสักอย่างอะมันบอกป้า โอ้ยจะนักไปไหนวะออกมาติ๊กๆว่ะ กำไข่ป้าตอนที่เก็บเลเวลบ่ออก ทีเวลาอัดออกมาจัง ผมจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนแล้วกัน ในตอนเก็บเพื่อนนี่ผมก็มาวิ่งหาเอากันแล้วกัน เต็มหัว แล้วก็ไปฮิวทีหลัง ลงมาเรื่อยๆใช่ไหม อือฮึ ฮิวก่อน ฮิวเบาๆ ดีนะกูพกมา มันทำไมไม่ฮิวแรงกว่านี้หน่อย ฮิวสัก100ก็ยังดี สกิลรูน แล้วก็ เมกาเมดิก เยี่ยมได้ของฟรี ดอน อ้าว ขนาดสตาร์เลทยังเต็มเหรอ คลีโอ เน็กเลสเนี่ย เอาออกไปทิ้ง โอเค ไปต่อ ไม่ หยาดหน้าแม่ม โอ้โห จะลงไปถึงไหน เอานะ เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆกัน ออกไป เอาไป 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 เอ๊ะ ทีมงานหลงทาง มอนจะเยอะไปไหน ที่เก็บเลเวลชั้นดี คนละทีสองที เดี๋ยวมัน โอ้โห มาตาย โอ้โห มาหิน เอาหินขวางใส่หัว ยังเท่ พูดไปแล้วดีกว่า เอา เร็วขึ้นเร็วอยู่นะ มา ดาบมังกรดารา เดี๋ยวก่อนไปตัวโซหาอย่างอื่นแล้วกัน เจ้านี่ เฮ้ย ฉันว่าอย่าเอามันไปเลย อย่าใกล้มันดีกว่านะ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องห่วง เท่ โอ้โห ภาพเก่าทำดูขลังมากเลย มีหมุนหมุนโชว์เลย <laughs> เธอทำให้ฉันตื่น แกต้องได้รับความเจ็บปวดเอา ความสามารถมึงโหดกว่าภาค2อีก เอื้อ โอ้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เราเมื่อกี้เราถูกเหวี่ยงในถ้ำ เออ แต่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ที่ รีบไปเถอะ เห็นหีบไม่ได้ ไปเอาหีบก่อน ใครนะ ไม่รู้ กูไม่รู้ กูจะไปเอาหีบ พ่อหนุ่มเป็นใครอ่ะ ฮะ เท็ด ฉันกำลังตามหาสมบัติอยู่อ่ะ เออ สมบัติงั้นเหรอ ใช่ ที่คิดว่าอย่างนั้นแหละ ท่านปู่กำลังโมโหอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ท่านหัวหน้าหมู่บ้าน เท็ด มานี่ โอ้ ท่านปู่ เออ ท่านทิว ไปดูเถอะ เขาเรียกตัวเองว่าเท็ด ไปกัน การเข้าบ้านชาวบ้านเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเกม RPG โอ้ป้องหีดไว้เหรอ ไม่เป็นไร โอ้ สวัสดีปู่ อ้าว พวกคนนี่มีผู้หญิงด้วย ผู้ส่งสารนะครับ ท่านมีอะไรหรือเปล่า ที่ท่านพูดอย่างนั้น อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก เจ้ามาทำอะไรที่นี่ล่ะ ถ้าเจ้าไม่อะไรมากก็ช่วยออกไปจากที่นี่ซะ เดี๋ยวก่อนนะท่าน ผมต้องการคุยกับคนพวกนี้ อ่ะ ตามข้ามาสิ เขาจะพักอยู่ที่นี่นะ พวกผู้มาเยือน ท่านกลัวอะไรเหรอครับ เหมือนกลัวผู้หญิงคนหนึ่ง ใช่ ผู้หญิงคนนั้นก็คือกูเอง เมียพ่อกู ไม่ใช่ เมียกษัตริย์ฮะ มาที่นี่ ให้ตายสิเน็กลอด แกบังอาจมาที่นี่ได้ยังไง แล้วเครโอ อะไรกันวะเนี่ย ข้าไม่มีธุระอะไรกับแกที่นี่หรอกวินดี้ มอบรูนของท่านมาให้ข้าซะ ท่านก็รู้ดีนี่ว่าข้าต้องการพลังของโซอีเตอร์ ฉันไม่ให้เจ้าหรอก ไม่งั้นเหล่าพี่น้องของท่าน จะเป็นยังไงบ้างและหมู่บ้านที่ซ่อนรูนนี้ไว้ล่ะ เคลโอจำได้ไหม ที่หมู่บ้าน แล้วเด็กชายที่ชื่อว่าเท็ดหมู่บ้านที่ซ่อนอยู่ Hidden Rune ว่าไงล่ะ จะมอบให้ข้าไหม ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็จะระเบิดที่นี่ซะให้หมดเลย นี่ตายสิเจ้าทำอะไรเนี่ย มันเป็นคำสาป พลังแห่งคำสาป โซอีเตอร์เป็นคำสาป ถึงแม้ว่าจะมีพลัง ดูดไปเหรอ ระเบิดพลังให้ขาด เอาเซ รูนที่เป็นพลังแข็งแกร่งแต่ก็มี ข้าพาพวกเจ้าวาร์ปมาที่นี่นะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่ว่า เท็ดมาที่นี่ซะ <laughs> ได้เลยครับท่านปู่ ยกมือขวาของเจ้าขึ้นซะ และอยู่ที่นี่ โซอีเตอร์ คือรูนแห่งชีวิตและความตาย จะอยู่ในตัวของเจ้า เพื่อมอบพลังให้แก่เจ้า มอบให้กันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เสียสละตัวเก่า ท่านปู่คือว่าอะไรกันเนี่ย จำไว้นะเท็ด หากเจ้า ฉันได้ส่งคล้ายๆมัน จำไว้พลังแห่งรูนนี้ไม่สามารถใช้กันได้ เจ้าจะต้องเดินทางมุ่งหน้าไป แต่ต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับล่ะ อ๋อ หนีไปจากวินดี้ให้ไกลที่สุด และหีบของผมล่ะ ไปกันเถอะเท็ด โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เอโตะ หึ กลับมาเป็นหมู่บ้านไฟไหม้อะหยังวะเนี่ย โลกคู่ขนานเหรอ หมู่บ้านโดนเผาซะงั้น โดนวาบกับ ต่างมิติ ผ่านไปหมดตอนกลางคืนทุกคนได้ตายห่านกันหมดแล้ว ฮะ ใครอะ ฮะแม่หญิงวินดี้ ไม่ต้องห่วง ข้าจะเอาอูเบอร์ นักวาบปีศาจนะ ส่งเด็กนั่นมาซะ ไม่มีทางซะหรอก ถอยไป วิกเตอร์ นายสู้คนเดียวไม่ได้หรอก ใช่ ฉันรู้ แต่เจ้านี่ก็ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกัน อ้าว เจ้าเข้าใจพลังของข้าด้วยเหรอ ข้ามีพลังแห่งดาบ น่าจะเป็นรูนดาบเหมือนกัน No pain no again ตีกันไหม เฮ้ยยูเบอร์แม่หญิงต้องการเรียกเจ้า ออกไปจากป่าดิซะ ในกรอดแก อ้าว แกอีกแล้วเหรอ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นยังไม่ถึงเวลาของเจ้า ต้องไปที่ที่ปลอดภัย เกิดอะไรขึ้นกับท่านปู่เหรอ เท็ด มันจะดูน่ากลัวหน่อยนะ แต่ว่าตอนต้องไปที่นี่แล้วล่ะ เข้าใจไหม ท่านทิวพาเด็กคนนี้ไปด้วยเถิด เราจะหาตามหาดาบดาวมาก่อน แต่ตอนนี้มันเรื่องมันเกิดขึ้นมา300 ปีอย่างที่เท็ดเคยพูดไว้นะ 300 ปีก่อนน่ะ เขาอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด มันก็ถูกของเจ้า เราต้องออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ กลับไปเถอะ จะไปเอาหีบก่อนน่ะ หีบนั่นก็จะเอายากเอาเย็นเหลือเกิน ไอ้พวกขวางทาง ฉันจะไปเอาหีบ หีบเท่านั้น หีบ โอเค ไป กลับสู่ดินแดนเดิม ไปเอาดาบดาวมังกรแล้วเราจะตัดจบ โอเคนะ ผมอาจแปลมั่วๆเลยนะ ผมเหมือนรีบๆชีวิตอะไรก็ไม่รู้ มาอัดตอนเช้าผมรู้สึกแปลกๆอะ ไม่ว่าจากนี้ถ้าเราเข้าไปเราจะไม่กลับมาได้อีก นั่นแหละ จะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวแบบนี้จริงๆเหรอ ในเมื่อเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปได้ เราต้องปล่อยให้เขาอยู่แหละ ฉันรู้ แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ งั้นเราไปกันเถอะทิว เท็ดจะไม่กลับมาด้วย เท็ดหายไปไหน เจ้าพูดถูก เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ โอเค ดาบดาวมังกร เฮ้อ วาร์ปกูไปใช่ไหม ฟังนะ Mister Expert <laughs> โอ้ วิกเตอร์ เฮ้ย เดี๋ยวแกพูดกับข้าเลย เจ้าแหละผู้ได้รับภารกิจ ข้าจะไปฆ่าเน็กลอด นั่นแหละคือสิ่งที่เจ้าต้องทำ <laughs> แล้วมึงจะว่ากูไปทำไม ข้าแค่ว่าใจดู โอเค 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 โอเคอะไรเหรอ ได้เลยครับท่าน <laughs> ไปกันเถอะ partner ของข้า ไอ้เจ้านี่เดี๋ยวเตียวแม่ม ผมมี Escape Talisman ไว้เพื่อการนี้ เดี๋ยวค่อยกลับมา โอเคนะ ผมออกจากถ้ำมาแล้วเรียบร้อย แต่ ล็อกจะล็อกทำไม อ้าวหลวงพี่ไม่อยู่ โอเค ไปถ้ำมาเสร็จเรียบร้อย หลังจากตอนนี้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยหงุดหงิดอะไรตอนเช้าวะ